สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วกับ Tati Tarot กับการเปิดไพ่อัปเดตพลังงานรายเดือนของเดือนพฤษภาคม เผลอแป๊บเดียวเดือนพฤษภาแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันกับการที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ เราจะต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยว่าเราอ่านไพ่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นก็จะมีไพ่กลับหัวที่เรียกว่าไพ่ reverse หรือ reversal ดังนั้นเลยไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การนับวันก็จะนับตามแบบตะวันตกไม่ใช่แบบไทย ถ้าคุณไม่ทราบว่าตะวันตกของคุณคือราศีอะไร รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะดูได้ทั้งหมดเลย ลัคนาดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อะไรก็ว่าไป ถ้าคุณมีชาร์ตเกิดของคุณในราศีนั้นๆ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เรามีอะไรจะมานำเสนอนิดนึงนะคะ ใครต้องการที่จะซื้อไพ่ออราเคิลที่ทางช่องเราทำเองนะคะ ดูเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่เป็นการรีวิวไพ่นะคะ เรามีขาย 2 แบบทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ข้อความจะไม่เหมือนกันภาษาไทยก็อีกแบบภาษาอังกฤษก็อีกแบบ ถ้าสนใจลองดูที่คลิปรีวิวนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้เนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้อาหารน้องแมวอ้วนโดยการดูโฆษณาให้จนจบ ตอนท้ายคลิปก็จะมีคลิปน้องแมวอ้วนมาขอบคุณพี่ๆทุกคนอยู่หน่อยหนึ่งดังนั้นแล้ว อย่าลืมนะคะรักกันชอบกันกดติดตามเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ชาวราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาสิงห์ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์หรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นราศีสิงห์ในชาร์ตเกิดของคุณดูคลิปนี้ได้เลย มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันว่า การงานการเงินของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร แล้วเราจะมาปิดท้ายด้วยเรื่องความรักกันนะคะ การงานการเงิน ลองดูสิ ราศีสิงห์ Ace of Swords Reverse นะจ๊ะ Comfort Zone Safe Zone ประตูพังแล้วว่างั้น แต่ดูเหมือนว่าอยากจะออกมาทำอะไร Nine of Wands ถูกต้องเลย เหมือนคุณกำลังพังกำแพงของตัวเองออกมา เพื่อหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ แล้วดูสิมันจะดีหรือเปล่า ว้าว ดีนะคะ Queen of Cups <coughs> มีคนสนับสนุนคุณอยู่นะคะสิงห์ถ้าคุณอยากทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเองเนาะ แล้วก็ The High Priestess ค่ะ หนทางที่จะไปดูไม่ได้มืดมนอะไรด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนด้วย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นงานการที่คุณค่อนข้าง มีความชำนาญกับมันแล้วระดับหนึ่ง Queen of Pentacles Reverse ขอเปิดเพิ่มมาเดี๋ยวเรามาอ่านทีเดียว Five of Pentacles Upright Strength Reverse นะคะ อันนี้ไพ่ตัวคุณเองNine of Cups Upright ค่ะ Ace of Swords Reverse อ้าวแล้วก็ Page of Cups Reverse นะคะ โอเค ราศีสิงห์ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณเลยก็คือความซ้ำซากจำเจที่คุณได้รับ และมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับมัน ในขณะเดียวกันคุณก็เริ่มมองเห็นตัวเองแล้วว่าตัวคุณเองอะ น่าจะมีศักยภาพ ไม่ใช่น่าจะมีศักยภาพ คุณมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเอง แต่สิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือ มันยังติดอยู่กับวงจรเดิมๆ comfort zone เดิมๆที่คุณสร้างไว้ให้ตัวเอง แต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่คุณเริ่มรู้สึกว่าไอ้การที่ คุณสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองอยู่จนเกินไปนั้นมันเป็นการขังความเจริญของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะมันเหมือนกับคุณกำลังพยายามผลักดันตัวเองออกมาจากความขาดแคลนทั้งหลายที่มี ความขาดแคลนในที่นี้อะหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องเงินเพราะเท่าที่ดูแล้วคือ เหมือนอยากมีมากขึ้น อันนี้นะคะ ในกรณีนี้ถ้าไม่ได้ขาดแคลนนั่นหมายความว่าคุณอยากได้มันเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นแล้วณจุดนี้เลย อย่างที่ไพ่ขึ้นมาไพ่แนะนำว่าตัวคุณเองนะคะ ยังดูไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าอยากออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับมัน พยายามวางแผนดีๆก่อนอย่าเพิ่งวู่วามเพราะไพ่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะถ้าคุณออกมามีคนพร้อมที่จะ support ตัวคุณอยู่ นั่นก็คือตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกอย่าไปคาดหวังที่จะไปพึ่งพาใคร เพราะณจุดนี้แล้วดูเหมือนว่าจะพึ่งพายาก แต่ถ้าถามว่าเขาจะมาพึ่งพาคุณได้ไหม อันนี้ได้ <laughs> มันสลับกัน <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งของตนว่างั้น แต่เท่าที่ดูโดยรวมๆไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ถึงกับดีเลย เพราะว่าไอ้ที่ไม่ดีเลยเพราะอะไร เพราะดูเหมือนคุณอยากให้มันเกิดขึ้นไวๆ แต่มันเกิดขึ้นไวๆไม่ได้ เพราะจากลักษณะพลังงานและไพ่แล้ว มันเหมือนกับว่าคุณเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นนานจนเกินไปจนเกิดความเคยชินกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าอยากทำอะไรวางแผนไว้แต่เนิ่นๆ หาความรอบคอบแล้วก็ความสมดุลให้กับตัวเองไปด้วย เพราะเท่าที่ดูแล้วมันยังพอที่จะทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เลย แต่ต้องอาศัยเวลาในการวางแผนนิดนึง ไม่ใช่ว่าทำอยากทำอันนี้นี่แหละอะเงินก้อนสุดท้ายไปลงทุนป้าบ สรุปว่าศึกษามาไม่ดีพอแล้วเงินสูญไปในจุดนั้นไม่ได้กำไรคืนไม่ได้ทุนคืนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นค่อยๆวางแผนดีๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยดูเหมือนคุณร้อนตอนนี้กำลังร้อนร้อนมากๆทั้งอารมณ์แล้วก็ความอยากที่จะได้ดิบได้ดีมากกว่าเดิมดังนั้นให้ระมัดระวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขายฝันคุณด้วยเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ระวังขายฝันอ่ะเราเจอบ่อยมากแม้กระทั่งกับตัวเราเอง คุยกันนะคะหลอกลวงทุนกองทุนนู่นนี่นั่นนี่นู่นนี่ไม่มีอยู่จริงค่ะเพราะฉะนั้น ให้ระวัง โอ้ เดี๋ยวนะมีอะไรอีกเท่าที่ดู ยังไม่ค่อยมีอะไรยกเว้นอารมณ์ของคุณค่อนข้างแปรปรวนด้วยช่วงนี้นั่นแหละไพ่ถึงบอกว่าต้องระวังเยอะๆว่าอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นทำอะไรเพราะดูหงุดหงิดง่ายช่วงนี้นะคะ อ่ะไหนๆก็ไม่มีละมาดูสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกดีกว่าว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือมีอะไรฝากมาบอกถึงคุณอันนี้ก็จะเป็นไพ่ออราเคิลที่ทางช่องของเราผลิตขึ้นมาเองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้กล่องของเขาหน้าหลังสวยงาม จะไม่เหมือนคนอื่น แล้วคนอื่นก็จะไม่เหมือนเราเพราะมันเป็นข้อความที่เราคิดขึ้นมาเอง อ่ะลองดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ กับจักรวาลอยากจะบอกอะไรบ้างเรื่องการเงินการงานและการใช้ชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวนะผิดด้านแป๊บนึงนะคะ ดูซิมีอะไรที่อยากจะบอกบ้าง โอเค5ใบก็แล้วกันเนาะ โอ้เขาบอกว่า <coughs> คุณอย่าไปดูถูกความคิดและความสามารถของตัวเอง คุณมีพลังมากกว่านั้นเหมือนที่คุณบอกตรงนี้เลยคุณมีศักยภาพมากกว่านี้แต่คุณเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเคยชินนานจนเกินไปนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างให้เวลากับตัวเองด้วยมันก็มาเข้ากับตรงนี้พอดีที่จักรวาลจากไพ่บอกว่า ทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปอย่าวู่วามเพราะดูเหมือนคุณร้อนร้อนตอนนี้ อากาศมันก็ร้อนด้วยเนาะ แล้วคุณจะมีความรักที่จริงจังจริงใจในชีวิตของคุณนะคะอันดับแรกตัวคุณเองก่อนเลยเพราะไพ่บอกว่าอย่าคาดหวังจากคนอื่น ถ้ารักตัวเองไม่ได้ก็คนอื่นรักเราไม่ได้เช่นกันถูกไหมเอ่ย นั่นไง อ่ะแล้วก็อย่าไปดึงดูด บุคลิกภาพแย่ๆหรือพฤติกรรมแย่ๆจากคนอื่นมาใส่ตัว คล้ายๆกับการที่เรากลืนเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราเห็นอาจจะเห็นใครสักคนหนึ่งทำ บุคลิกที่ไม่น่ารัก อย่างเช่นชอบอาจจะชอบแคะขี้ฟันอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างนะคะให้มันเห็นง่ายๆแล้วคุณก็ไปดูซ้ำๆซ้ำๆถามว่าคุณชอบไหมคุณก็ไม่ชอบแต่อยู่มาวันหนึ่งคุณก็ไปทำพฤติกรรมเหมือนลอกเลียนแบบเขานึกไม่ออกนึกออกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปลอกเลียนแบบหรืออย่าไปจำอะไรที่มันแย่ๆมาเข้าตัวเองเนาะ อ่ะคุณไม่ใช่เหยื่อนะคะ คุณเป็นคนเลือกชีวิตของคุณเอง เพราะฉะนั้น จะมีคนมากมายเลยที่ชอบบ่นว่าชีวิตเลือกนู่นเลือกนี่ไม่ได้ทุกคนเลือกชีวิตด้วยตัวเองค่ะ เวลาเราจะมีผัวมีเมียเราก็เลือกของเราเอง มันต่อให้ใครบังคับเราถ้าเราไม่เอา มันก็ไม่มีใครบังคับได้ถูกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้เลิกทำตัวเป็นเหยื่อ หรือถ้าคุณไม่ได้ทำตัวเป็นเหยื่อ คุณเลิกมองว่าตัวเองเลือกอะไรไม่ได้เพราะคุณเลือกได้เพียงแต่คุณไม่ได้เลือกเท่านั้นเองอย่าลืมนะคะไพ่ออกมาตั้งแต่ต้นเลย บอกว่าตัวคุณเองเอาตัวเองอยู่ใน safe zone ความปลอดภัยของตัวเองมากจนเกินไป จนคุณเคยชินกับมัน โอเค มา ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักต่อก่อนดีกว่าเลยว่าของสิงห์จะมีอะไรบ้างนะคะ จะอยู่ใน safe zone อีกไหมคู่กรณีของคุณ อ้าวแมวเราหายเมื่อกี้เห็นเดินแวบๆอยู่มิลานหาย <laughs> มิลาน <laughs> ก็จะเห็นคลิปน้องเหมียวอ้วนอยู่ตอนท้ายนะคะอ้วนมาก เอ๊ะมาความรักของสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง Ten of Swords โอ้ภาระทางจิตใจเยอะจังเลยนะคะ Upright อ้าวแล้วก็ Temperance Reverse คุณขาคุณร้อนแม้แต่กระทั่งเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นแล้ว พยายามเอาตัวเองมาอยู่ห่างๆผู้คนเนาะช่วงนี้เพราะดูเหมือนว่าเกลี้ยวกราดเกินไป มันไม่ดี Page of Pentacles Upright Four of Wands Upright มีใครอยากขอโทษคุณอยู่นะนี่ เอ้า <laughs> Five of Cups Reverse ค่ะ โอเค คนที่เข้ามาส่องชาวราศีสิงห์นะคะ จะต้องบอกก่อนเลยว่า พลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้คุณเอาไปปรับเปลี่ยนบทบาทกันเองแม้แต่สิงห์เองก็เหมือนกันบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเพราะเราดูดวงรวมนะคะมาเราเข้าพลังงานต่อเราของเรากันต่อเลยตอนนี้เลยนะคะ คู่กรณีของคุณเขารู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขามากที่สุดแล้วตั้งแต่เขาเจอมา มันดูมีความคาดหวังในตัวเขาเองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อยอดได้ เพียงแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าอีโก้แรงทั้งคู่ต้องใช้คำนี้นะ เหมือนขอโทษไม่เป็นทั้งคู่แข่งกันไปแข่งกันมาแล้วพลังงานของคุณร้อนมากสิง ถ้าเป็นไปได้สิงไปอยู่ใกล้ๆแม่น้ำบ้างนะคะ เดินเท้าเปล่า บนพื้นหญ้าพื้นดินบ้าง ให้พลังงานของโลก ให้พลังงานของจักรวาลดูดพลังงานที่มันเป็น toxic ในร่างกายออกให้หมด เพราะมันทำให้คุณร้อน อย่าลืมนะเมื่อกี้ตอนที่ไพ่บอกคือ ในช่วงของการเงินการงาน เขาบอกว่า อย่าไปดึงพลังงานของคนอื่น หรือแม้แต่กระทั่ง พฤติกรรมแปลกๆของคนอื่นมาใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณไปซึมซับของคนอื่นๆ ที่มันเป็นพลังงานลบๆมาเยอะเกินไป ไปหาวิธีลบพลังงานออก อย่างที่เราบอกจัดตกแต่งบ้านใหม่ให้มันดูสะอาดสะอ้านให้มันดูสบายตา แล้วใครที่เป็น toxic พยายามอยู่ห่างเขาไว้เยอะๆ หรือถ้าตัวคุณเองเป็น toxic ให้ตัวเองเลิกคิดเยอะนะคะ อะไรที่มันจบไปแล้วก็ให้มันปล่อยไป ดังนั้นแล้วพลังงานในตอนนี้ของคุณไม่ค่อยดีเลย ต้องพูดตรงๆ เขามองเห็นว่าช่วงนี้ถ้าจะเข้ามาพูดคุยอะไรกับคุณรับรองเลยว่า มันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว คนคนนี้เขาไม่อยากตัดสินใจทำอะไรที่เขาต้องมานั่งเสียใจภายหลังนะคะ เพราะดูเหมือนความอดทนของคุณค่อนข้างต่ำในจุดนี้ ถ้าคุยกันระเบิดลงแน่นอน แต่ถ้าถามว่าเขามองว่าคุณจะเป็นตัว เป็นผู้ที่จะสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ในอนาคตไหมก็ยังได้อยู่ แต่มันมีหลายอย่างจริงๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าณจุดนี้เราทั้งสองคนควรจะห่างกันไปสักพักก่อน เพราะจากลักษณะไพ่คือ ภาระคุณอาจจะเยอะด้วย แล้วภาระเขาอาจจะเยอะ เขาไม่อยากมาเป็นภาระเพิ่มให้คุณ และในขณะเดียวกันเขาก็ไม่อยากให้คุณมาเป็นภาระทางใจของเขาเพิ่มด้วยเช่นกัน เพราะเท่าที่ดูอารมณ์คุณฉุนเฉียวง่ายมาก คุณขี้หงุดหงิดคุณโมโหแล้วคุณเกรี้ยวกราดแบบไม่เลือกหน้า เพราะฉะนั้นเหมือนพร้อมบวกแล้วที่สำคัญ อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารโดยการที่คุณอาจจะเข้าใจในการที่คนอื่นสื่อคุณแบบผิดๆ เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แบบตั้งใจนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่าเราด่า <laughs> เพราะเราไม่ได้ด่าเราแค่ชี้แจงให้ฟังว่าอารมณ์ของคุณเป็นแบบไหนเท่านั้นเองในจุดนี้ เดี๋ยวมาเปิดไพ่ต่อนะคะ สิงห์ Knight of Wands Reverse อารมณ์คุณแย่มากเลย มันทำให้เขาไม่อยากเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นไปปรับพลังงานของคุณด่วนก่อนที่คนรอบๆตัวจะหายไปทีละคนนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามันสลับสับเปลี่ยนพลังงานกันได้ ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ของคุณก็อาจจะเป็นของเขา หรืออาจจะไม่ใช่ของใครเลย Ace of Swords Reverse นะคะ แล้วก็ Two of Cups ดูเหมือนว่าคนคนนี้มีเรื่องที่อยากจะสารภาพกับคุณนะ แต่คุณยังไม่ได้พร้อมที่จะฟังเขาในตอนนี้เพราะดูคุณร้อนแรงเกินไปอารมณ์คุณ Four of Swords Upright ใช่เลยเขาอยากให้คุณไปเยียวยารักษาอารมณ์ตัวเองก่อนในจุดนี้ แล้วก็ Queen of Cups เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะสารภาพเพราะเขามีความรู้สึกให้ แต่เขาไม่อยาก อยู่กับความกดดันของอารมณ์ที่ส่งให้กัน เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ ต่อให้อยากคุยมากแค่ไหนก็ตาม ก็จะยังไม่คุย ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคู่กรณีของคุณไม่คุยกับคุณ นั่นเราขอบอกก่อนไว้เลยว่าเขาไม่อยากคุยจริง ๆ ตอนนี้ ไม่ใช่อยากคุยแต่ไม่คุยนะ แต่ไม่อยากเลย เพราะเขาไม่อยากสร้างปัญหาหรือสร้างดราม่าอันใหม่ ๆขึ้นมา เพราะเท่าที่ดูจากไพ่แล้วโอ้โห พลังงานคุณแบบเละเทะมาก อยากรู้พลังงานตัวเองแบบแจ่มแจ้งชัดแจ๋วเลยไหมแบบ2ใบเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเติมให้ ดีกว่ามานั่งดูรวมๆแบบนี้ แยกออกมาเลยเป็นเรื่องเป็นราวจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากเอาตัวออกห่างณจุดนี้นะคะ ขอ2ใบ แต่ถ้าไม่2ใบยังไม่รู้ขอ clarify เพิ่มแล้วกันนะคะ Empress the Empress Upright โอเค Six of Pentacles Upright มาต้อง clarify แล้ว โอเค The Magician Upright โอเคคุณคะ ตอนนี้เลยพลังงานของคุณเป็น bossy มาก คือเจ้านาย เจ้านาย อารมณ์เหมือนแบบอยากให้ทุกคนทำอะไรให้มันได้ดั่งใจคุณทุกอย่าง แต่ในขณะที่ไพ่ออกมาว่าคุณทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจตัวเองแต่ว่าคุณไปคาดหวังจากคนอื่น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งคุณน่าจะคาดหวังอารมณ์ดีๆจากเขามากเกินไปในขณะที่ตัวคุณเองอารมณ์ไม่ดีใส่นึกออกไหมเอ่ย คุณอาจจะมองว่าเราก็อารมณ์ดีนะ แต่คุณอย่าลืมว่าบางทีเราสื่อสารอะไรออกไปเราไม่รู้ตัวเอง แต่คนที่เขาฟังเขารู้สึกว่าเออนี่แหละอารมณ์ไม่ดีคำพูดไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เฉพาะคนที่เขามีเหตุและผลนะคะ ยกเว้นคนที่คิดเยอะ อันนั้นอาจจะมองเพี้ยนไปจริงๆ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ ถามว่าพลังงานคุณดีไหม เอาจริงๆมันก็ดี แต่ในส่วนที่มันเป็น toxic ที่คุณต้องไปจัดการเอาออกก็ดี อาจจะสร้างมาเองหรืออาจจะไปดูดซับมาจากคนอื่นก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ฟันธงไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตคุณใช้แบบไหน แล้วแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ คนคนนี้มีเรื่องอยากจะสารภาพกับคุณเยอะแยะมากมายเลย แต่เขาคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะรับฟัง เพราะดูอารมณ์คุณค่อนข้างเกรี้ยวกราดในช่วงนี้ ยังไงลองไปแก้ไขดูเนาะ <coughs> นะมาลองดูซิว่าข้อความเขามีอะไรอยากจะบอกบ้าง ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเขาอยากจะพูดอะไรให้ฟังพยายามเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เพราะบางคนพูดเยอะกว่าฟัง แล้วก็เลยไม่รู้เรื่อง เขาบอกเขาไม่เข้าใจหรอกว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรนะคะ ไม่เข้าใจจริงๆ มันดูอีลุงตุงนางมั้งคิดว่านะ แล้วเขาก็ค่อนข้างเครียดกับการที่คุณสองคนไม่ได้คุยกันหรือแยกจากกันอยู่นะตอนนี้นะคะ ค่อนข้างเครียดแล้วก็มีความกังวลมากๆด้วย ไม่ได้ว่ามีความสุข แล้วก็เลิกคิดถึงคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นไปปรับพลังงานตัวเองถ้าอยากให้เขาคุยกับเรา หรือทำให้มันดีขึ้นนะคะ เขารู้ว่าเราทั้งสองคนเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อกันและกันหรือไม่ ไม่ใช่เราใช้คำพูดผิด <laughs> เราจะพูดว่าเราทั้งสองคนเกิดมาเพื่อกันและกัน โอ้ อะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมาหาคุณนะคะ เขาอยากให้มันเป็นการกลับมาแบบยาวนานเลย คบกันไปยาวๆ ว่างั้น โอเค มาเปิดไพ่ Oracle โอ้ไม่ใช่ Oracle Tarot เพิ่มเติมสักหน่อยสิ มีอะไรที่อยากจะบอกมาอีกเนาะ ขยายจากข้อความต่างๆที่พูดออกไปเมื่อกี้ เพราะดูเหมือนว่าเขาก็คงอยากจริงๆนั่นแหละ ที่จะทำให้มันดีขึ้นเพียงแต่พลังงานคุณตอนนี้ไม่รับอะไรเลย มีแต่ความ ร้อนเหมือนอากาศว่างั้น ว้าว The Wheel of Fortune นั่นจักรวาลบอกว่าเธอ ไปดับร้อนของตัวเองก่อนเถอะไป มันดีอยู่ มันไม่ได้แย่อะไร Nine of Wands แล้วก็กำแพงของคุณที่สร้างไว้ลดมันลงด้วย ไม่ใช่กำแพงของเขานะคะ ถ้าคุณมองว่าเขามีกำแพงมันไม่ใช่ คุณต่างหากที่สร้างกำแพงไว้ อยู่บนโลกของคุณที่คุณเคยชินกับมัน อันนี้เราจะอธิบายให้ฟังอย่างหนึ่งโลกที่เคยชินเป็นแบบไหน มนุษย์บางคนนะคะ เกิดมามักจะมองว่าตัวเองพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้ว คิดว่าตัวเองทำดีแล้วนู่นนี่นั่น แต่บางทีเราลืมนึกไปว่ามันมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างของเราที่เราทำลงไปแล้วมันไม่น่ารัก เมื่อวานมีคนมาถามเราอยู่ใต้คลิปว่า เขา ทำบางสิ่งบางอย่างผิดซ้ำๆซ้ำๆมันเป็นความคิดที่ดีแล้วใช่ไหมที่เขาจะลืมอดีต ไม่แก้ไขแล้วก็ไม่ปรับปรุงแล้วไปใช้ชีวิตใหม่ เราก็เลยบอกว่ามันเป็นความคิดที่ผิดสุดๆเลย นอกจากคุณจะเพิกเฉยกับสิ่งที่คุณทำโดยที่ไม่พยายามปรับปรุงแล้ว คุณยังจะทำเป็นเหมือนอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ถูกว่าเราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราไปสร้างอนาคตที่มันแย่แล้วก็ห่วยเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า ไปสร้างกำแพงไม่ได้ ไปพังมันน่ะได้ เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่คือคุณทำให้มันอยู่เป็นแบบ เหมือนซ้ำซากจำเจจนเกิดความเคยชินจนเกินไป ดังนั้นแล้วจุดนี้ ถ้าเป็นไปได้คุณต้องไปมองหาข้อบกพร่องของตัวเองแล้วล่ะ ว่าทำไมหลายๆอย่างมันถึงไม่ลงตัวสักที เพราะเท่าที่ดูเมื่อกี้เห็นการเงินก็ดูไม่ค่อยสู้ดีนัก แล้วก็หลายๆอย่างดูไม่ค่อยลงตัวนะคะ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับการเงินนั่นหมายความว่าอารมณ์ของคุณการประคับประคองอารมณ์ของคุณมันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกลับไปในจุดที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกว่าอะไรที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องไปโทษคนอื่น แต่หาจุดบกพร่องของตัวเอง เพราะคนส่วนใหญ่เวลาเกิดอะไรขึ้น มักจะโทษคนอื่นแต่ไม่โทษตัวเอง อย่างเรื่องความรักเหมือนกัน มักจะไปโทษกรรมไปแก้กรรมเป็นพันเป็นหมื่น แต่เรื่องง่ายกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม แก้นิสัยตัวเองดันไม่ทำ คนเรานะคะ ต่อให้เทวดาจับมาคู่กันนะ แต่นิสัยมันเข้ากันไม่ได้มันก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมเอ่ย อันนี้เรื่องรวมไปถึงเรื่องการงานการเงินด้วยนะคะ ทุกอย่างเลยที่มันมีจุดบกพร่องแล้วเราต้องไปแก้ไข แต่ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ถ้าตรงเราไปปรับใช้เนาะสิงห์ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ สนับสนุนค่าอาหารแมวอ้วนโดยการดูโฆษณาให้จนจบ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย